สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนึงครับนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการบรรยายเทคนิคการร่างคำขออนุสิทธิบัตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีศึกษาเครื่องวิเคราะห์สารสกัดเคอร์คูมินในขมิ้นชันด้วยการวัดค่าสัมประสิทธิ์การสะท้อนของคลื่นสะท้อนนะครับ ผมรองศาสตราจารย์ Kanadit Chetpattananondh นะครับ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ อนุสิทธิบัตรตัวนี้เนี่ยนะครับได้ยื่นคำขอไปเมื่อธันวาสองห้าหกห้านะครับและได้รับอนุมัติเมษาสองห้าหกเจ็ดใช้เวลาประมาณปีหนึ่งปีกับสามเดือนนะครับโดยที่ไม่โดยที่ไม่มีคำสั่งแก้ไขใดๆจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับโครงสร้างของการร่างคำขอเนี่ยก็จะ ประกอบไปด้วยตามที่เห็นในสไลด์นะครับซึ่งความหมายของมันต่างๆนี้เราสามารถศึกษาได้ใน คลิปวิดีโอของกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ได้อธิบายความหมายต่างๆนะครับสำหรับของอาจารย์ก็จะเป็นการอธิบายโดยยกตัวอย่างที่อาจารย์ทำมาแล้วมาบรรยายให้ฟังนะครับโดยอาจารย์จะเริ่มจากการเขียนข้อถือสิทธิ์นะครับจากนั้นก็จะมาเขียนลักษณะ การเปิดเผยการประดิษฐ์โดยสมบูรณ์นะครับแล้วก็มาเขียนในลักษณะ และความมุ่งหมายของการประดิษฐ์นะครับแล้วข้อสุดท้ายเขียนภูมิหลังและศิลปะ ของศิลปะหรือวิทยาการที่เกี่ยวข้องนะครับ หลักการทำงานของอาจารย์เป็นยังไงนะครับก็จะมีแผ่นอิเล็กโทรดนะครับ ที่รองรับสารละลายนะครับมี vector network analyzer ในการปล่อยคลื่น ไปยังตัวแผ่นอิเล็กโทรดนะครับแล้วรับคลื่นสะท้อนกลับนะครับแล้วเอาค่าของคลื่นสะท้อนกลับเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับโดย มีตัวโน้ตบุ๊ก ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลนะครับ มันก็ถือสิทธิ์ของอาจารย์เป็นยังไงครับก็จะมี ประกอบด้วยแผ่นรองรับและตัวรับคลื่นชิ้นที่หนึ่งเชื่อมต่อไปยัง อุปกรณ์ส่งรับคลื่นความถี่สูงและประมวลผลชิ้นที่สองนะครับและมีตัว แสดงผลและบันทึกข้อมูลชิ้นที่สามนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการบรรยายรูป หลักการคร่าวๆนะครับ โดยคราวนี้ก็จะ มีลักษณะพิเศษนะครับโดยเป็นการบรรยายถึง ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะครับ โดยชิ้นที่หนึ่งเนี่ยก็ ประกอบไปด้วยแผ่นวงจรพิมพ์ทำหน้าที่รองรับสารนะครับแล้วจากชิ้นที่หนึ่งไปเชื่อมโยงชิ้นที่สองด้วยอะไรด้วย connector ห้าและสายสัญญาณหกนะครับนี่ก็คือ ข้อถือสิทธิ์ข้อเดียวนะครับแต่มีคำบรรยายต่างๆนะครับซึ่งเราก็สามารถอ่านแล้วก็ดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ แชร์ไว้ในท้ายคลิปนะครับว่าเราสามารถดูคำ คำคำขอสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรตัวนี้ได้ยังไงนะครับ การเปิดเผยการประดิษฐ์นะครับก็จะเป็นการบอกว่า เราใช้หลักการอะไรนะครับในนี้ก็คือหลักการอาศัยการส่งคลื่นความถี่สูงไปยังสารละลายและวัดการลดทอนของคลื่นสะท้อนกลับนะครับ ซึ่งเราจะได้ความถี่ต่างๆที่แปรผันกับความเข้มข้นของสารละลายนะครับ นี้ เราก็ต้องมีรูปนะครับก็จะเป็นการอธิบายรูปนะครับรูปก็จะเป็นเหมือนกับ คำเขียนในข้อถือสิทธิ์นะครับประกอบไปด้วยแผ่นรองรับที่หนึ่ง เชื่อมกับอุปกรณ์ที่สอง แล้วก็เชื่อมไปยังอุปกรณ์ที่สาม ก็เป็นไปตามรูป นะรูปที่หนึ่ง พอรูปที่สองก็เป็นการบรรยายรายละเอียดของชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับโดยชิ้นส่วนที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยวงจรพิมพ์แผ่นวงจรพิมพ์ทำหน้าที่อะไรอ่าแล้วก็ จาก ชิ้นที่หนึ่งไปเชื่อมต่อชิ้นที่สอง ด้วย connector ห้าและสายสัญญาณหกนะครับนี่คือรูปที่สองนะครับนี่คือรูปที่สองแต่อยู่ในส่วนที่เรียกว่าลักษณะพิเศษในข้อถือสิทธิ์นะครับ คำบรรยายคล้ายๆกันทุกอย่างนะครับ ทีนี้ก็จะมีการเพิ่มเติมต่อว่า อุปกรณ์ชิ้นที่สองเนี่ย หาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ นี่เช่นเดิมลักษณะและความมุ่งหมายการประดิษฐ์นะครับ การเขียนลักษณะการมุ่งหมายการประดิษฐ์เราก็จะเริ่มจากการเขียนส่วนที่แรกก็คือลักษณะการประดิษฐ์นะครับ ก็เป็นการอธิบายภาพรวมของสิ่งประดิษฐ์นะครับหลักการคืออะไรนะครับ สิ่งประดิษฐ์นี้ก็จะวัดสารเคอร์คูมินโดยอาศัย ค่าสัมประสิทธิ์การสะท้อนกลับ หรือในทางไฟฟ้าเรียกว่า เอส หนึ่งหนึ่ง ในย่านความถี่ไมโครเวฟนะครับโดยมีความมุ่งหมายการประดิษฐ์ก็คือถูกพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาอะไรซึ่งในที่นี้ก็คือ แน่นอนเราทำเครื่องมือมา ในราคาที่ถูกนะสามารถใช้งานในภาคพื้นสนามได้นะครับและลดข้อจำกัด การวัดและวิเคราะห์ ค่าเฉพาะในห้องปฏิบัติการนะครับและมีประโยชน์กับอุตสาหกรรมการแพทย์และเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการควบคุมโอดักได้นะครับ เพราะแน่นอนลักษณะและความมุ่งหมายเนี่ยจะไปบอกว่าสิ่งประดิษฐ์นี้คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับเน้นให้ถึงความหมายและคุณค่าของการประดิษฐ์ที่เสนอเพราะฉะนั้น ลักษณะความมุ่งหมายของอาจารย์ประดิษฐ์ ของการประดิษฐ์เนี่ยอาจารย์ก็จะมีสองย่อหน้าย่อหน้าแรกก็จะบอกว่า แผ่น เครื่องมือเราประกอบด้วยอะไรนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับข้อถือสิทธิ์เลยเห็นไหมครับ ข้อคำบรรยายทุกอย่างให้ข้อถือสิทธิ์เลยแต่ไม่มีตัวเลขใช่ไหมครับประกอบด้วยแผ่นรองรับประกอบด้วยอุปกรณ์ส่งรับคลื่นนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ ไปยังอุปกรณ์แสดงผลนะครับความมุ่งหมายก็เพื่อจัดให้มีเครื่องมือวัดและวิเคราะห์ใช้เป็น เหมาะสำหรับในการใช้งานภาคสนามเพื่อลดข้อจำกัดของการวิเคราะห์ค่าเฉพาะในห้องปฏิบัติการนะครับนี่ก็จะเป็นการบ่งบอกถึงข้อเด่นของเรานะครับว่าเราทำไปเพื่ออะไรก็คือเราสามารถที่จะใช้งานภาคสนามได้นะครับในขณะที่เครื่องมือใน การวัดเนี่ยก็ต้องใช้ในห้องปฏิบัติการเท่านั้นแล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญชำนาญการถึงจะใช้ได้นะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมเคมีและเภสัชอุตสาหกรรม นะครับ นี่เราก็มาสู่ภูมิหลัง ของศิลปะหรือวิทยาการที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นการเขียน ที่มาและปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอธิบายก่อนว่าเคอร์คูมินนี่มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็อาจารย์ก็จะเขียนรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับแต่หัวใจสำคัญของสาร เคอร์คูมินก็คือ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะต้านจุลินทรีย์จุลินทรีย์ต้านการอักเสบนะครับต้านการสร้างเส้นเลือดใหม่นะครับแต่การนำ ขมิ้นชันมาผลิตยาและอาหารเสริมเนี่ยนะอย่างไรก็ตามการนำสมุนไพรเนี่ยมาทำเป็นยาหรือผลิตภัณฑ์จำเป็นต้องมีการควบคุมคุณภาพนะครับ และนอกจากนี้ก็ต้องบอกว่าเกษตรกรที่ปลูกเนี่ย เก็บเกี่ยวขมิ้นชันไปขายได้เนี่ยราคาที่เหมาะสมเมื่อเรามีเครื่องมือที่ตรวจสอบความเข้มข้นได้ดีนะครับ เราก็จะ เป็นประโยชน์กับเกษตรกรที่ไปขายได้นะครับพรรณนาให้ถึงความสำคัญของสารที่วัดนะครับ และการควบคุมคุณภาพเพื่อช่วย ชาวบ้านไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบเพื่อเรียกร้องความสนใจของงานเรานะครับ ทีนี้ก็มาส่วน ทบทวนวรรณกรรมนะครับเหมือนกับการเขียนทบทวนวรรณกรรมแน่นอนถ้าเราทำเครื่องมือวัดใดๆก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่า หลักการวัดความเข้มข้นก็จะอาศัยอะไรอิเล็กโทรดทองคำนะ ตามสิทธิบัตรจีนตัวนี้นะครับแต่เราก็จะอ้างว่าอาจจะมีผลต่อต้นทุนนะครับ อาศัยหลักการวัดความเข้มข้นของแสงนะครับ แต่การทดลองต้องทดสอบในห้องที่ไม่มีแสงส่องเข้าไปรบกวนนะครับ อาศัยการดู ดูดซึมของแสงนะครับก็จะมี ข้อจำกัดของวิธีการนี้อยู่ที่ราคาการตรวจนะครับนี้เราก็ต้องไปหาสิทธิบัตร ข้อจำกัดเหล่านี้ก็ถูกอ้างไว้นะครับว่ามีการ รบกวนจากสภาพแวดล้อมนะครับซึ่งเราก็ถ้าเราทำวิจัยบ่อยๆเราก็จะทราบว่าข้อจำกัดของแต่ละเทคนิคเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็ไปหา สิทธิบัตรต่างประเทศมาอ้างอิงนะครับ นะครับ นี่เราก็ต้องหาสิทธิบัตรไทยด้วยนะครับซึ่ง ผมก็ไปค้นว่ามีสิทธิบัตรไทยนะครับไว้วัดสารละลายธาตุอาหารพืชแบบใช้จริงนะครับตามหมายเลขที่หนึ่งสองสามเก้าเจ็ดนะครับแต่มันไม่ได้มี แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตัวหนึ่งเก้าสองแปดแปดเป็นการวัด สีของขมิ้นชันโดยประมาณค่าคูคูมิน นะครับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนในสภาวะแสงที่แตกต่างก็ได้นะครับนี่เป็นข้อ อ้างของเราได้นะครับนี่ก็คือ เป็นการทบทวนวรรณกรรมนะครับเป็นการบอกว่าในโลกนี้มีใครทำอะไรมั่งแต่เป็นการอ้างสิทธิบัตรต่างประเทศและสิทธิบัตรในประเทศนะครับ นี้ก็จะบอกมาพูดถึงว่า เครื่องมือของเรานี้เป็นประโยชน์อะไรนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือเราก็จะมีประโยชน์ ลดขั้นตอนในการวัดและช่วงเวลาในการวัดลงและยังประหยัดต้นทุนและสามารถนำไปบันทึกในคอมคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ เป็นการอ้างที่ดีนะครับว่าอ้างที่ส่วนใหญ่จะอ้างก็คือราคาถูกกว่าสามารถเอาไปบันทึกข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ต่อไปได้นะครับนี่เป็นข้ออ้างเสมอที่ใช้ประจำนะครับ การสืบค้นนะครับก็จะสืบค้นจากไวโปและ เอฟ พี โอ นะครับ สิทธิบัตรต่างประเทศสืบค้นจากนี้นะครับถ้าเราสืบค้นจาก เอฟ พี โอ สมมุติอาจารย์พิมพ์คำว่า curcumin detection เราก็จะพบ อันที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่าเราก็อ้างได้แต่ปัจจุบันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าอาจารย์ทำ ไปเมื่อสามปีที่แล้วนะครับก็จะมีของใหม่ๆอยู่เรื่อยนะครับถ้าเราวิเคราะห์ถ้าเรา สืบค้นในตัวไวโปนะครับเราก็พิมพ์คำว่า curcumin detection เราก็จะพบ ตัวที่หนึ่งนะตัวที่สองและตัวที่สามเราก็อ้างอิงได้นะครับ ถ้าเราไปค้นในสิทธิบัตรในประเทศนะครับเราก็สามารถเข้าไปในฐานข้อมูลของสิทธิบัตรกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วเราพิมพ์คำว่าวัดความเข้มข้นนะครับก็จะมีหลายๆอันนะครับเราก็สามารถอ้าง สิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ถ้า อยากได้คำคำตัวนี้ที่เป็น คำขอเต็มนะครับ ก็จะสามารถ ไปดาวน์โหลดนะครับหรือว่าเก็บเซฟได้นะครับจากฐานข้อมูลกรมทรัพย์สินทางปัญญาโดยพิมพ์ชื่ออาจารย์ใน ชื่อ Kanadit นะครับลงใน search นะครับเราก็จะเห็น หมายเลขสิบเอ็ดนะที่กรอบกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับเราคลิกเข้าไปนะครับก็สามารถจะเห็น ร่างคำขอต่างๆนะครับการเปิดเผยการผลิตที่สมบูรณ์เราสามารถไปอ่านรายละเอียดได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นการบรรยายกลุ่ม เครื่องมือวัดทางเคมีนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็วัดความชื้นไม้ยางแล้วก็วัดระดับของของเหลว ที่ใช้อิเล็กโทรดเหมือนกันนะครับ คลิปถัดไปก็จะเป็นการวัด ปริมาตรปอดด้วยไตโฟนะครับ ค่อยติดตามต่อไปนะครับสวัสดีครับ